ในขณะที่ไม่ยอมแพ้ชัยชนะหวังจะเอาชีวิต เลยไปที่มะพร้าว
แม่นาง
หยุดนะ
มึงจับตัวเองด้วยเหรอ
เมื่อยามที่เราจะลงดาบ เจ้ามาขวางทางดาบของเราเอาไว้ เจ้านามใดกัน
เราให้นามว่าเปลวคลี
เราเฮียตึงปี
เฮ้ย เขาไม่ได้คุยกับมึง
อ้าว
เฮียตึงปีเลย
นึกว่าถามกู
อีนี่ขายาวจังเว้ย
ว้าว
มึงว่า
รู้เลยว่าไอ้เฮียตึงปีอยู่แน่ๆ
มึงมั่นใจขนาดนั้นเลย
ใช่
เพิ่งเจอครั้งแรกมึงรู้เลยล่ะ
ใช่ ก็มันนุ่งสูงขนาดนั้น ไม่ตึงปีได้ไง
กูทรงสูงมึงเข้าใจไหม
ชื่อเขา
แม่นาง ผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเราเดาไม่ผิด คงจะเป็นคนรักของเจ้าสินะ หน้าตาก็สวย ยังดูเด็กอยู่เลย มีผัวซะแล้ว
ปากดีจังนะ เราจะบอกให้ท่านรู้ ผู้ชายเมื่อสักครู่นี้ ให้นามว่าเจ้าพี่มินเยิน เป็นพระเชษฐาของเราเอง
เป็นพี่ชายของเจ้า ถ้าอย่างนั้นเราเนี่ย ต้องขออภัยเจ้าด้วย ที่ได้กล่าววาจาล่วงเกินเจ้าไป แต่เจ้ากำลังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า การทำศึกทำสงคราม มันเป็นหน้าที่ของผู้ชาย หาได้ใช่หน้าที่ของผู้หญิงไม่
ดูถูก
ดังคำที่เขากล่าวกันเอาไว้ ว่าเกิดเป็นหญิง ควรเห็นว่าเป็นหญิง ต้องงามยิ่งมารยาท อัจฉาใส
โอ้
ปากกล่อมลูก มือไกวเป ลูกเฮไกว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อย่าไปยอมนะพี่คะ
มือมีไว้ทำกับข้าว เฝ้าก้นครัว
เนี่ย
อุ้ยเกินไปแล้ว องค์หญิงสู้ครับ
เปลก็ไกว ดาบก็ไกว แข็งหรือไม่
แข็งสิจ๊ะ
เฮ้ย
อะไรแข็งมึง
แข็งแรงไงแข็งแรง
แล้วไปกูนึกว่านั่น
อะไรของมึง
ก็แข็งแรง
หุบปากไปซะอีเหี้ยตึงปี
มึงนี่จำชื่อแม่นซะด้วย
อย่าย้างหญิง หญิงไทยไม่ใช่ชั่ว ไหนลำบากไหนตรากตรำไหนทำครัว เป็นเพศแม่ ใช่เก่ง แต่ยั่ว ผัว เมื่อไหร่
สุดย
ไม่กลัวไหม
อย่าประมาทนะฝ่าบาท
ระวังตัวด้วย
ขอเจ้าจงหยุด อาวุธไว้ เหตุไฉน ไม่คิด เจ้าเป็นผู้หญิง ตัวนิดนิด
อย่าไปยอมไปค่ะ
เดี๋ยว จะผิดพลาดพลั้ง
ดูถูกกันไหนเลย
เจ้าจะมาตาย ไร้เหตุผล
สองตัว
ถ้าคิดท้าชนต่อตี ขอน้องนั้นจงเชื่อพี่ พระวาดไม่มี เยี่ยงอย่าง
เก่งแต่ปากเลยสิ
ถ้ากลัวแก้มน้องจะระบม พี่จะ ค่อยดม บางๆ
เฮ้ย โอ้โห เผลอไม่ได้เลยเหนื่อยจริงเลย เข้ามาได้จมูกไวแล้วเกิน อย่าไปค่ะ องค์หญิงสู้เขา
ได้ฟังสุนทร อ่อนหวาน
ตามนะ
หัวใจ แม่หวานอ่อนไหว พอได้ฟัง คำปราศัย เธอช่างเข้าใจ สอนสั่ง ไม่ต้องมาตี ว่าเธอเลยนะพ่อพระ เทศมาสั่งสอน ส่งเดช
ระวังด้วย
ควรดูขอบเขตเสียบ้าง
สุดยอด
นิมนต์ไปเทศสักคืน แล้วน้อง จะฟื้น ใจฟัง
อืม
อย่ามาเทศสิ
ปากดีนะ
ระวังนะพี่เข้าองค์หญิง
ถ้าเจ้าคิด ไม่ต้องมีฝีมือกำดาบแล้วก็เข้ามา
พี่สุริยะ พี่หญิง
องค์อาจจะลุกเข้าไปห้าม
เข้ามาปัดซบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บัดซบ
เฮ้ย
กล้าตบ
อย่า
เขาเหรอ